สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับกีตาร์อีกแล้ว อีกหนึ่งตัว เพิ่งจะตื่นนอนครับ ก็ไม่รู้จะทำไงดี คิดถึงเพลงเพลงหนึ่งครับที่อยากร้อง ก็คือว่ามันเป็นเพลงที่ผมไปเดินห้างครับ ไปเดินเทสโก้โลตัส แล้วก็ได้ยินเขาเปิดบ่อย ก็เลยอยากจะร้องบ้าง <coughs> เสียงก็ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะตื่นนอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่ร้องเพลงไม่เพราะอยู่แล้ว หน้าตาก็ไม่ดีเหมือนกัน แต่อยากร้องครับ ห้องนอนครับ ห้องนอนวันนี้ร้องในห้องนอนด้วย ห้องนอนจาก flydaynught to Sunday นะครับ เริ่มกันเลยดีกว่า ลองมองย้อนไปในวันที่มีความสุข ลองคิดทบทวนเรื่องราวที่เราเคยผ่าน เก็บวันเวลา เก็บความทรงจำ เก็บเรื่องราวนั้นเอาไว้ในใจ ดอกไม้ที่เราสองคนเคยร่วมกันปลูก ถนนเส้นนั้นที่เราสองคนเคยผ่าน กล่องของขวัญของนาง ตุ๊กตาตัวนั้น ที่เธอให้ฉันยังจำมันได้ไหม วันเวลาที่แสนมีความสุข วันที่เราซาบซึ้งและตรึงใจ อ้อมกอดที่เธอเคยให้ รอยจูบหวานหวานรอยยิ้มของเธอ ยังจำมาจนถึงวันนี้ ปลอกหมอนที่น้ำลายเธอยืดใส่ช่อดอกไม้ที่เธอให้ฉันเก็บไว้ ทุกๆสิ่งและทุกๆอย่าง มีไว้เพื่อคอยเตือนใจฉัน ว่าฉันจะรักใครไม่ได้อีก วันนี้ฉันพร้อมจะหยุดหัวใจอ้อมกอดของฉัน รอยจูบของฉัน มันมีไว้เพื่อเธอ เพียงคนเดียว